สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมาครับผมวันนี้มาทำเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูครับผมมาดูวัตถุดิบกันวันนี้ไปอย่างเร็วเลยครับผม แน่นอนครับจะเป็นปูไปไม่ได้กุ้งครับนี่มาจากประเทศจีนนะผมบอกเลย รู้ไหมทำไม กุ้งแช่กุ้งแช่ <laughs> เนี่ยมุกเก่าสุดๆรู้อายุเลย <laughs> นะครับแล้วกระเทียมครับนี่กระเทียมคุณเอากระเทียมเจียนเอ้ยกระเทียมจีนมาฝานนะนะให้เป็นอย่างเงี้ย เตรียมไว้แล้วกระเทียมไทยเอาไว้ผัดแล้วก็พริกขี้หนูผมใช้สองอย่างเลยพริกขี้หนูแดงจินดาด้วยพริกขี้หนูสวนด้วยพริกขี้หนูสวนนี่เอาเป็นลูกโดดเลยนะไม่ต้องไม่ต้องหั่นเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับลืม ลืมใบมะกรูดแป๊บนึงนี่ครับแล้วก็ใบมะกรูดครับฉีกๆเอานะมาเลย แล้วเราเริ่มจากการเจียวกระเทียมก่อนอ่า ตอนนี้ผมอยาก texture กระเทียมแบบว่าอยากกินเป็นแบบแผ่นๆอ่ะผมก็เลยเอากระเทียมแผ่นมาเจียวนะ เจียวก็เหมือนเดิม ไฟอ่อนๆกลางๆเจียวไปเรื่อยน้ำมันคุณก็ใช้น้ำมันปาล์มธรรมดานะถ้าคุณเจียวของเงี้ยอยากให้ของกรอบเทคนิคใช้น้ำมันปาล์ม ไหนเกิดถ้าเกิดอยากขับเร็วๆก็ใช้พวกนั้นอ่ะเบนซินเลยเก้าสิบห้าอะไรเงี้ยแรงแน่นอน <laughs> คนละเรื่อง เจียวกระเทียมอย่าลงไฟแรงนะต้องลงไฟอ่อนๆกลางๆค่อยๆเจียวไปเรื่อย ใช้เวลาหน่อย เป็นอาทิตย์อ่ะผมว่า <laughs> เรียบร้อยแล้วผมจะใส่ไปเลย เจียวไฟกลางๆนะบอกก่อน เทคนิคง่ายๆเลย ทุกอย่างมีความชื้นข้างใน คุณอยากให้มันกรอบคุณค่อยๆให้ความชื้นมันออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันกรอบเอง โอเค <laughs> ดูดีมีความรู้
ไม่ต้องใส่แป้งใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องใส่แป้งครับ แต่ถ้าคุณแบบร้อนๆเลยอย่างเงี้ยคุณเอาเลยแป้งเย็นตางูโปะหน้าเลย <laughs> คนละแป้ง <laughs> เจียวเทียมใจเย็น คุณอย่าไปใจร้อนผมเห็นใจร้อนอ่ะ ไม่ตายก็ติดคุก <laughs> คนละเรื่อง <laughs> นี่ครับ เหมือนเดิมนะพอมันเริ่มเหลือง ผมใช้คำว่าเริ่มเหลืองนะ คุณต้องรีบเอาขึ้นเลยเพราะเดี๋ยวมันเวลาขึ้นมาอีกมันจะมันจะเหลืองกว่าอีนี้อีก แต่ว่าเอ้ยขึ้นมาปุ๊บไม่เหลืองทำไงคุณต้องไปเอาเลยสีน้ำเอาเลยปาดให้มันเหลืองเลยจะได้สวยๆ <laughs> นี่นี่นี่เนี่ยประมาณเนี้ยสำหรับผมนะ ผมว่าผมจะเอาขึ้นละ โอเคเดี๋ยวขึ้นเลยอึด <coughs> แหม เอากระเทียมขึ้น <laughs> นี่ครับนี่ครับพอละเนี่ย โอเค คุณไม่อยากให้อมน้ำมันนะ คุณไม่อยากให้อมน้ำมันคุณเร่งไฟนิดนึงตอนก่อนขึ้น นิดเดียวพอ แต่มันเริ่มเหลืองแล้วคุณต้องระวังนะ โอเคสำหรับผมคือพอละ ขึ้นเดี๋ยวมันจะสีมันจะขึ้นมาเรื่อยๆครับไม่ต้องห่วง คุณก็พักมันไว้เลยนะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาเอง มาครับเหมือนเดิมครับเราใช้วิธีการเหยาครับเหยาไม่ใช่เหงานะ <laughs> นี่ครับน้ำมันร้อนๆอยู่นะครับผมใส่เข้าไปเลย อ่า วิธีเนี้ย วิธีเนี้ยกุ้งจะเด้งนะครับผม แล้วน้ำมันก็จะเด้งใส่หน้าด้วย <laughs> กุ้งมีความชื้นนะครับเนี่ยเหยาแป๊บเดียว ยาวยาวผมผมผมคิดว่าวิธีเนี้ย มันจะทำให้กุ้งอ่ะพวกของทะเลมันจะเด้งกว่าเดิมนะครับผมผมบอกเลย เป็นการฟื้นเด้ง <laughs> ชงมาก็เล่นให้หมดอ่ะ <laughs> นี่ครับแป๊บเดียวนะ คุณอย่าลืมว่าเดี๋ยวคุณเอาไปผัดอีกแค่นี้พอแล้วดูดิ โอ้โหดูดูความเด้งดูความเด้งดูนะดูเด้งแค่ไหนอึด <laughs> อันนี้อันนี้ผมโยน <laughs> ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัวของ กระทะมันจะร้อนอยู่แล้วคุณผัดได้เลยตอนนี้ พริกกระเทียมใส่ลงไป ชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยนะ นี่ครับ ไม่มีติดอยู่แล้วผมบอกเลย เห็นปะไม่มีติดเลย เพราะอะไร เพราะผมจ่ายสดตลอดครับผมเครดิตดี <laughs> ติดกระทะ <laughs> นี่ครับ ผัดไปแป๊บหนึ่ง อ่าทีนี้ปิดไฟก่อนเลยลืมผสมซอส <laughs> ข้ามไปข้ามมากู <laughs> มาครับเรามาผสมซอสกันครับนี่ ซอสผัดอเนกประสงค์เคยสอนไปแล้วนะหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำ <laughs> ลืมบอกเด็กว่าจะถ่ายคลิปเด็กทิ้งน้ำซุปหมดเลย ใส่น้ำเปล่าก็ได้อะ น้ำเปล่ามันสองช้อนสองช้อนโต๊ะ ปั๊บโอเคครับคนเลย เสร็จปุ๊บแน่นอนแน่นอนขาดไม่ได้ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> มองไม่เห็นมองไม่เห็น แล้วก็อันนี้ครับมันออกเค็มไงเดี๋ยวเราเติมหวานนิดนึง มาครึ่งช้อนชาพอเนี่ยปุ๊บพริกไทย โอเค แค่นี้เลยจบเลยผมบอกเลย เห็นไหมผัดได้ทุกอย่างผมบอกแล้ว คุณอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งนะ <laughs> มาครับนะ เราผัดไปแป๊บหนึ่งนะเราก็ใส่ซอสได้เลย เพราะเราไม่อยากให้กระเทียมตรงนี้กรอบนะเพราะเรามีกระเทียมเจียวอยู่แล้วผัดไป ปั๊บ จังหวะนี้หยอดฝาเขียวไปนิดนึงอยากให้มันหอมๆหน่อย โอเคใส่น้ำเปล่าอีกนิดนึง แต่ถ้าคุณมีน้ำซุปคุณใส่น้ำซุปนะ <laughs> เด็กผมทิ้งหมด <laughs> อะไรนะ เฮ้ยเก็บไว้อันนั้นของดีเก็บไว้กิน <laughs> เก๊กฮวยเก๊กฮวย มาครับ พอได้ที่ปุ๊บคุณใส่กุ้งเลย ดูดิ น่ากินแล้ว เมนูเร็วเมนูนี้เร็วมาก ตามด้วย เหล้าจีนครับบอกเลย สุดๆ ใส่เหล้าจีนนะเหล้าไทยเก็บไว้กิน <laughs> ดูครับ อ่าโอเค ลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมอีกแล้วลืมใบมะกรูด <laughs> โอเคครับ เรียบร้อยโอ้โห ง่ายมากเมนูนี้แป๊บเดียวจริงๆ มาจัดจานกัน มาครับแล้วก็มาชิมกันนะครับดูครับ นี่จัดเรียบร้อยละ คือเนี่ยเห็นไหมกระเทียมที่เราทำไว้เนี่ยกรอบมากคุณดูดิเหมือนแอลมอนด์เลยดูดิ อ่ะคุณทำตามผมอ่ะ นี่เดี๋ยวชิมให้ดูว่ากรอบแค่ไหน แคก <laughs> กรอบจริงเลย นะคุณทำตามเลย เห็นปะสีไม่ต้องขึ้นเยอะนะ ยังไงก็กรอบ มาครับมาชิมกัน หืมดูดิ แน่นๆเลยแน่นๆเลย ขอพริกขอพริกขี้หนูเยอะ หืมดู กระเทียมหน่อย โอ้โห ชัวร์ ไปครับ กุ้งนี่เด้งในปากเลย แหม จะชงเยอะดิเล่นไปทั่วเนี่ย รสชาติเนี่ยกุ้งมันสดอยู่แล้วเด้งๆของมันของทะเลมีความเค็มนะครับซอสจะออกเค็มๆหวานๆหน่อย หอมเหล้าจีน ตัดกับพริกขี้หนูกระเทียมกรอบๆโอ้โห สุดยอด มาแล้วมาแล้วพริกขี้หนูเริ่มทำงานแล้ว ขึ้นขึ้นค่อยๆขึ้นอย่างนี้เลย แน่นอนครับ พี่หนูทำงานเราก็ต้องตัดด้วย เก๊กฮวยเก๊กฮวย ขาดไม่ได้คลิปนี้ขออนุญาตชิมทีเดียวนะครับเพราะมันขึ้นมาถึงนี่แล้ว ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดชิมอีกทีหนึ่งเนี่ยน่าจะทะลุขึ้นฟ้าไปเลย <laughs> ไปครับ สดชื่นจริงๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมทำได้ก็ดีทำทำไม่ได้มานี่ครับ ไม่มีขายแน่นอน <laughs> โอ้แต่พริกขี้หนูทำงานจริงเจอครับ